สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะกับ Haircut TV นะครับร่วมๆประมาณเกือบ 2 เดือนเห็นจะได้นะฮะเนื่องจากสถานการณ์ Covid-19 นะครับที่ผมกำลังนั่งถ่ายตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเขาปลดล็อกให้แล้วในขั้นตอนที่1นะครับร้านตัดผมร้าน barber ร้านซาลอนเนี่ยก็เปิดทำการได้แล้วนะฮะวันนี้แหละครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนะฮะว่าในแต่ละร้านนะครับที่เขาเนี่ยได้ปลดล็อกแล้วเนี่ยเขามีมาตรการป้องกันเชื้อ Covid-19 อย่างไรบ้างไม่พูดเพื่อไม่ให้เสียเวลาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ร้าน CNX Haircut เดี๋ยวเข้าไปดูซิว่ามาตรการการป้องกัน Covid-19 นะฮะของที่นี่ CNX Haircut ที่จังหวัดเชียงใหม่เขาจะมีอะไรยังไงบ้างไป เปิดประตูเลย เลื่อนอ่ะวันนี้ถ่ายไม่ได้ไล่ไกด์ เขาบอกเลื่อน มาวันหน้าแล้วกัน
ประตูเลื่อน
อ๋อประตูเลื่อนเหรอฮะสวัสดีครับคือแต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดเรามาเนี่ยเราเป็นลูกค้าเนี่ยเราจะเข้าไปได้เลยแต่อันนี้เนี่ยช่างจะมาวัดไข้ก่อนเอาตรงข้างหน้านี่ก่อนนะฮะอย่าเอาขาเข้าไปเนี่ยเขาตีขาหักเลยนะ
ครับครับพี่
เท่าไหร่พี่ไข้เท่าไหร่
37เองพี่
37เอาหานี่กูป่วย
อากาศข้างนอกด้วยพี่เผื่ออากาศข้างนอกด้วย
อ๋ออากาศข้างนอกอ่ะผมยิงคืนบ้าง
อ่ะ
36ช่างก็ไม่เป็นไข้ผมก็ไม่เป็นไข้เพราะนั้นเข้าไปได้โอ้ยังอีกเหรอ
นิดนึงพี่
ฉีด
ครับผม
ช่วงนี้เนี่ยอยู่ว่างๆนะฮะจะไปไหนมาไหนนะครับหยิบจับสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยก็ควรจะต้องล้างมือนะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยผมล้างมือจนเส้นวาสนาไม่มีแล้วนะฮะเลือนไปหมดแล้วนะครับวาสนากูด้อยลงด้อยลงทุกวันเนี่ยทีนี้เราจะมาคุยนะฮะถึงมาตรการป้องกันนะฮะเอาแบบว่าจริงจังเลยนะครับมาพูดคุยกับช่างประจำร้านนะฮะ CNX Haircut นะครับแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรฮะ
สวัสดีครับชื่อคมนะครับ
สวัสดีครับชื่อมาร์คครับ
คุณคมกับคุณมาร์คนั่นเองนะฮะนี่ก็คือ2ช่างที่ประจำการอยู่ที่นี่ที่
ใช่
CNX Haircut นะฮะพูดถึงเรื่องราวของการปลดล็อกเนี่ยทางร้านเองรวมถึงลูกค้าเนี่ยมีการปรับตัวยังไงบ้าง
ก็ตามมาตรการที่เขาประกาศเลยพี่ว่าให้มีการตรวจไข้
แอลกอฮอล์นั่นนู่นนี่
แอลกอฮอล์ใช่ครับ
ลูกค้าที่จะมาใช้บริการก็ต้องใส่แมสปิดปากแบบนี้เอางี้เสมือนว่าพี่เป็นลูกค้าเลยพอตรวจไข้ล้างมือเสร็จปุ๊บยังไงต่อ
ใช่ จะมีการขอข้อมูลของลูกค้าเช่นชื่อเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่
ยังไงอ่ะคือบอกเฉยๆบอกปากเปล่าเนี่ยเหรอ
ไม่ครับมีการเขียน
อ๋อนี่ไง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 จะต้องมีสมุดลงทะเบียนก็จะมีชื่อเฮ้ยไอบีมาด้วยเหรอ
ผลบีของพี่
ไอโหนกมาว่ะไอโหนกอะ
หนกไหน
ไอโหนกลูกตอนนั้นน่ะ
อ๋อที่อยู่ข้างเซเว่นนะนะ
ไม่มีนี่เขาไม่มีบ้านเขาเป็นคนเร่ร่อนอันนี้เนี่ยเราขอไว้เพื่ออะไรครับ
เผื่อว่าลูกค้าอาจจะมีไข้หรือว่า
คือถ้าแบบว่าเป็นแบบ worst case หรือเคสแย่ที่สุดคือลูกค้าจะติดโควิดมา
อ่าฮะ
เราจะได้ตามได้นะฮะพอเขียนเสร็จปุ๊บชื่อเล่นเบอร์โทรศัพท์แล้วไงต่อฮะ
ทำการนั่งแล้วก็ตัดเลย
นั่งเลย เขาบอกว่าตัดผมเนี่ยเข้าใช้บริการได้ทีละคนสองคนหรือยังไง
จะมีการบุ๊กคิวมาก่อน
มาเอ้ยพี่ผมจะเข้ามาตัดผมนะเวลานี้เวลานี้นะฮะส่วนคนต่อไปจะมาเวลานี้บอกเอ้ยเดี๋ยวรอไปเวลานี้ก่อนเพื่อที่จะแบบไม่ต้องมานั่งแบบปนๆกันอะไรอย่างนี้รักษาระยะนิดนึงอ่ะสมมติว่าจะตัดแล้วช่างทำไงช่าง
ช่างก็การสวมถุงมือนะฮะ
ลองเลยลองเลยลองเลย นี่ก็ต้องใส่ถุงมือนะฮะ
ครับ
ใส่เข้าไปปั๊บอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือตรงนี้เนี่ยให้กล้องมาดูถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบสะอาดสะอ้านนะครับ
มีแท็บคอ
ก็มีแถบคออันนี้คือมาตรฐานปกติอยู่แล้วนะฮะถึงไม่มีโควิดก็ต้องทำแบบนี้อยู่แล้ว ฮะ ก็คลุมผ้าเนี่ยแล้วลูกค้าเนี่ยเวลาที่มาตัดเนี่ยต้องถอดแมสไหมหรือว่าใส่ไว้อย่างเงี้ย
ใส่เถอะพี่
ใส่อย่างนี้เลยเหรออ่ะแล้วผมแม่งไม่หล่นเข้าจมูกหูตาปากเปิดเหรอ
ก็ต้องทำความสะอาดดีหน่อยหลังตัดเสร็จนะฮะ
อ๋อต้องระมัดระวัง
ใช่ครับ
เนี่ยนี่คือ new normal นะเวลาที่มาตัดผมนะแต่ก่อนนี้ไม่ต้องใส่หน้ากากทุกวันนี้ก็ต้องใส่หน้ากากป้องกันโควิด-19 แบตเตอเลี่ยนนี่คือต้องต่อไม้ไหมให้แบบไถไกลๆไหม
อย่างนั้นก็ลำบากช่างกับลูกค้ามากกว่า
ก็คือไถปกติตัดปกติ
ใช่ครับ
สมมติว่าตัดเสร็จแล้วอ่ะยังไงต่อถอดผ้า
ก็ การปัดผม ทำความสะอาดลูกค้าแล้วก็
ถอดผ้าอันนี้ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยของลูกค้าเช็คความสะอาดเรียบร้อยนะนู่นนี่ทีนี้เนี่ยมาตรการของทางร้านสมมติว่าตัดเสร็จหัวหนึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยไออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนี่เราต้องทำยังไง
ก็ทำความสะอาด
สมมติว่าเนี่ยตัดเสร็จแล้วทำความสะอาดอะไรยังไง
ก็ใช้แอลกอฮอล์ฉีดแล้วก็เช็ดล้างทำความสะอาด
ทำให้พี่ดูเลย สนิมจะกินไหมอย่างเงี้ย
อยู่ที่ดวงนะพี่
อยู่ที่ดวง แต่ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยใช้แบรนด์ดีมันไม่เป็นสนิมอยู่แล้ว
แล้วก็หยอดมัน
เดี๋ยวน้ำมันตัวนี้เป็นน้ำมันอะไรฮะดีเซลหรือเป็น95
เป็นเบนซินครับ
เป็นเบนซิน98นะครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยเรามาถ่ายทำรายการแล้วเขาจะมาอย่างนี้ไม่ใช่นะพอเราออกไปเนี่ยถ้ามีลูกค้าจริงๆเขาก็ทำแบบนี้ทีนี้มานั่งคุยกันนั่งสักนิดนึงมาถามถึงเรื่องราวของร้านบ้างดีกว่านะฮะ CNX Haircut ตอนนี้มีกี่สาขาแล้ว
มีทั้งหมด 7-8 ประมาณ
7-8 สาขาเหรอ
จำไม่แม่นว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่
แต่ก็เยอะอยู่พอสมควรในจังหวัดเชียงใหม่นะฮะก็ถือว่าเป็นร้านที่มีสาขาเยอะนะฮะเอาอย่างนี้วันนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากจะมาดูเรื่องของมาตรการนะครับในการป้องกันโรค
ใช่ครับ
Covid-19 หลังจากที่ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับได้ปลดล็อกมาแล้วในระยะหนึ่งนะฮะวันนี้มีของมาฝากเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าเกิดจะฝากกันแบบว่าธรรมดาอย่างเงี้ยคือมันต้องมีอะไรหนุกๆหนานๆมาเล่นกันนิดนึงไหวไหมคมไหวไหม
แล้วแต่พี่เลยพี่
หน้าร้านมีสักกักสักก่อนไหมเอาคนละกักก่อนไหมจะได้สดชื่น วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาของรางวัลมาสักหน่อยผมเตรียมมาให้สนับสนุนมาจากแอปพลิเคชัน Haircut Delivery นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ดีมากๆนี่รู้จักยังแอปพลิเคชัน Haircut Delivery จริงๆมึงต้องตอบว่าไม่รู้จักกูจะได้อธิบายพอถ้ามึงรู้จักปุ๊บเนี่ยกู5 4 3รู้จักไหมแอป Haircut Delivery
อ้าว ผมไม่รู้จักพี่ไม่รู้จักเลย
เอ้ ยนั่นแหละไม่โง่อย่างนี้เนี่ย หยอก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 ก็เป็นแอปที่รวบรวมนะฮะเหล่าบรรดา partner ของเราที่เป็นร้านตัดผมเนี่ยส่งช่างไปตัดคุณลูกค้าถึงที่บ้าน วันนี้ฮะเรามี clipper หรือว่าบล็อกรองหวีฟันรองนะฮะมอบให้กับทางร้าน
แล้วแต่คนจะเรียก
CNX Haircut แต่ว่าก่อนที่จะได้ชุดนี้ไปเนี่ยผมมีอะไรสนุกสนุกมาให้เล่นกัน พูดถึงร้านตัดผมเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายหลายอย่าง 30 วินาทีหาของในร้านมาอะไรก็ได้ที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ ขอ 5 ชิ้น พร้อมไหม
พอ
เดี๋ยวพี่จับเวลานะ ถ้าเกิดทำได้เดี๋ยวเอานี่ฟันรองไป เซตนี้เนี่ยมีทั้งหมด 8 เบอร์เลยนะฮะเฟี้ยวฟ้าวมากนี่นะครับ ขึ้นต้นด้วยกอไก่นะ อะไรก็ได้ในร้านหยิบมาให้ได้ทั้งหมด 5 ชิ้น 1 2 3 เริ่มจับเวลา หยุดเวลาโอ้โห 28 วินาที ช่างฉิวเฉียดเหลือเกิน ตอนนี้ของพลุงพลังเต็มไม้เต็มมือเลยนะฮะ อ่ะ มาดูทีละชิ้นทีละชิ้น ชิ้นแรกที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่คือ
กิ๊บ
กิฟนี่นะฮะ ชิ้นที่สอง
เอาง่ายๆแต่ไม่จับกระป๋อง
กระป๋อง ก็กระป๋องได้กระป๋องหรือกระปุก
กระปุก
ชิ้นที่สาม
กระบอกฉีดน้ำ
แต่บ้านกูเรียกขวด
ก็แล้วแต่พี่นะ
กระบอกฉีดได้ไหมได้ไหมโปรดิวเซอร์ได้ไหมได้นะกระบอกฉีดชิ้นที่สี่
กระดาษทิชชู่
กระดาษทิชชู่อ่ะต่อไปต่อไปต่อไปเก็บเก็บเก็บ
กระจกครับพี่
กระจกเนี่ยหลอก ไอสัตว์ชิ้นนี้ไม่ให้ไม่มีมึงสองไงเนี่ย อ๋อ และชิ้นสุดท้ายชิ้นที่5นั่นคือ
กรรไกร
อันนี้พี่ไม่ให้ที่บ้านพี่เรียกมีดเงี้ย กรรไกรนะกรรไกรโอเคเพราะฉะนั้นปรบมือ5ชิ้น ก็รับนะครับเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นฟันรองนะฮะครบเบอร์เลยนะครับจาก Haircut Delivery มอบให้นะครับและวันนี้ขอบคุณน้องคมด้วยขอบคุณน้องมาร์คด้วยฝากไว้นะครับผู้ชมครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลนะครับจะปลดล็อกให้กับพวกเราแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเราไม่อยากหยุดกันอีกยาวๆไม่อยากปิดกันอีกยาวๆต้องทำไงฮะต้องทำไงครับคมครับ
ทำตามมาตรการที่รัฐบาลบอกมา
สุดยอดนะครับทั้งตัวเราเองนะครับทั้งผู้ประกอบการเองนะครับก็ไม่มีใครหรอกนะที่อยากจะหยุดอยู่บ้านอยากจะต้องมาแบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้กักตัวกันวุ่นวายไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดนะครับนั่นคือรับผิดชอบต่อตัวเองและสังคมด้วยวันนี้ Haircut TV ไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเรามีคลิปใหม่ๆออกมาแล้วตอนนี้ถ่ายทำได้แล้วเว้ยได้ทำงานแล้วเว้ยมีความสุขจริงเว้ย <laughs> วันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมาก EP หน้ายังวนเวียนอยู่นะครับกับมาตรการปลดล็อกนะฮะไปดูซิว่าร้านต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างกับ Haircut TV ครับไปแล้วฮะสวัสดีครับ